เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเทศกาลส่งความสุขต้อนรับปีใหม่ระดับประเทศ ในงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2025 Carnival of Happiness ดำเนินการจัดงานโดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา และสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 ที่จัดขึ้นตลอด 3 วัน ระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2567 นี้ ณ ริมชายหาดพัทยา โดยประเดิมวันแรก พร้อมมาตรการให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน PEEP SHARE เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วในการเข้าชมงาน พร้อมสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ เงินรางวัลก้อนโต ตลอดทั้ง 3 วัน รวยหลักล้าน รวยทันตากับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 2,200,000 บาท และรถปิกอัพ Isuzu D-Max มูลค่าสูงถึง 777,000 บาท พร้อมขนทัพศิลปินดังมาสร้างความสนุกสนานในวันแรก เปิดเวทีด้วยนุกปาย ต่อด้วยความมันจากเบิ้ลปทุมราช และต่อด้วยจากหนุ่มๆพ็อกซี่ ทรีแมนดาว และปิดท้ายเวทีกับกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่พร้อมพลุไฟตระการตา งานนี้เข้าฟรีถึง 31 ธันวาคมนี้